สัปดาห์นี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ Toyota Corolla Altis HEV GR Sport ติดตามมาชมครับ การทรงตัวอยู่ในเกณฑ์ดีครับ นิ่งไม่มีดิ้นไม่มีสะบัด เป็นรถที่ทำออกมาแล้วถือว่าขับได้นิ่งขับได้สนุกคันหนึ่ง ถ้าดูดีๆจะเห็นได้ชัดครับว่าเริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าขึ้นมาจนถึงสุดขอบกระจกหน้าเนี่ยมันมีองศาความลาดชันมากขึ้น มันทำให้ดูเพรียวทำให้ดูแหวกกระแสลมมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ รถคันนี้คือรถยนต์ Toyota Corolla Altis HEV GR Sport นะครับ Corolla Altis นั้นใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในในรหัส 2ZRFXE เป็นเครื่องยนต์แบบ Atkinson Cycle นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียงขนาด 1.8 ลิตร พร้อมด้วยระบบวาล์วแปรผันอัตโนมัติหรือว่า VVTi แน่นอนครับ พอเป็นไฮบริดก็ต้องทำงานร่วมกับมอเตอร์แบบ Permanent Magnet Synchronous Motor นะครับ ก็จะได้กำลัง 122 แรงม้า ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์แบบ ECVT ขับเคลื่อนที่ล้อหน้า มาว่ากันถึงเรื่อง feeling หรือว่าความรู้สึกก่อน เบาะนั่งสบายครับ สมกับความเป็น GR Sport นั่งรับกระชับตัวล็อกแน่นดี สมกับความเป็น GR เข้าโค้งเนี่ย ตัวทั้งพนักพิงและก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยล็อกคนเอาไว้ได้ดีครับ ไม่เลื่อนไถลไม่สไลด์หลุดไปตรงไหนอย่างไร น้ำหนักพวงมาลัยดี การเก็บเสียงดีสมกับที่เขาคุยเอาไว้ เรื่องของอัตราเร่งใช้ได้ครับ แล้วก็อัตราเร่งแซงจาก 80 จะขึ้นไป 100 110 120 เนี่ย ตอบสนองได้ทันอกทันใจใช้ได้ การทรงตัวอยู่ในเกณฑ์ดีครับ นิ่งไม่มีดิ้นไม่มีสะบัด เป็นรถที่ทำออกมาแล้วถือว่าขับได้นิ่งขับได้สนุกคันหนึ่ง พอเป็นไฮบริดแล้วก็ปรับมาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยก็น่าจะเชื่อได้ว่าอัตราการสิ้นเปลืองนั้น หรือว่าการประหยัดน้ำมันนั้นน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้ทีเดียว ตามสไตล์ของรถไฮบริดในยุคใหม่ๆอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Toyota Corolla Altis HEV GR Sport คันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis เขามีรุ่นย่อยออกมาหลายรุ่นด้วยกันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็น HEV GR Sport ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบไฮบริดสนนราคาค่าตัวของเขาเนี่ยก็ 1,120,000 29,000 บาท ตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดจากที่เคยเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์มาเป็นลิเธียมไอออนทำให้มีน้ำหนักเบาลงไปหน่อย แล้วก็มีความจุของไฟฟ้าได้มากขึ้น สิ่งที่ปรับเปลี่ยนใหม่หลายอย่างครับ ก็คือกระจังหน้าเขาเปลี่ยนใหม่กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่ ชุดแต่งรอบคันเปลี่ยนใหม่ สปอยเลอร์ด้านหลังเปลี่ยนใหม่ออกแบบใหม่หมด แต่ว่าโดยรวมแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือในความเห็นของผมเนี่ยผมว่าโตโยต้าเนี่ยออกแบบ Corolla Altis ใหม่เนี่ยมาเพื่อหวังที่จะให้กลุ่มคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวมากขึ้น กลุ่มคนที่อายุน้อยลงทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น ถ้าดูดีๆจะเห็นได้ชัดครับว่าเริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าขึ้นมาจนถึงสุดขอบกระจกหน้าเนี่ยมันมีองศาความลาดชันมากขึ้น มันทำให้ดูเพรียวทำให้ดูแหวกกระแสลมมากขึ้น แล้วองศาของกระจกที่มันลาดชันเนี่ยคนหนุ่มคนสาวจะไม่รู้สึกอะไรนะครับ จะมีความรู้สึกว่ามันดีมันโปร่งแล้วก็ขับได้ลดแรงปะทะลดเสียงของกระแสลมที่จะเข้ามาปะทะกระจกหน้าด้วยนะครับ เพราะว่ากระจกหน้าเนี่ยตามสเปคก็บอกว่าเป็น acoustic glass นะครับ ซึ่งช่วยเก็บเสียงไว้ได้ดีไอ้การลดองศาลงแบบนี้มันทำให้โดยทางทฤษฎี นอกจากค่า CD หรือว่าค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของลมมันน้อยลงแล้วเนี่ย มันทำให้ประหยัดน้ำมันโดยทฤษฎี แต่ว่าคนแก่เนี่ยอาจจะนั่งแล้วมีความรู้สึกอึดอัดหน่อย แต่คนหนุ่มคนสาวเขาบอกว่าไม่เป็นไร ขอให้มันดูเพรียวดูเท่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพูดกันไปในแง่ของการวิจารณ์ตัวรถว่าอย่างนั้นดีกว่า ส่วนโตโยต้าเขาจะออกแบบด้วยเหตุผลอะไรนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา ผมเป็นคนวิจารณ์ก็วิจารณ์ว่าอย่างนี้แหละครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับ ดูแล้วเห็นเป็นอย่างไรน่าขับหรือไม่น่าขับขนาดไหนต้องลองเองครับ